ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 6 เปิดเผย ฝนที่ตกลงมาระยะนี้ช่วยให้มีน้ำไหลเติมอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางถึง 44 ล้านลูกบาศก์เมตร นายศักดิ์สิริอยู่สุข ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 6 เปิดเผยว่า จากมาตรการบริหารจัดการน้ำฤดูฝนปี 2563 ที่เน้นการกักเก็บน้ำเพื่อจัดสรรน้ำให้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคเป็นหลัก ซึ่งในช่วงนี้พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางมีฝนตกลงมาหลายพื้นที่ ส่งผลดีทำให้มีน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลาง ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 26 พฤษภาคม 2563 ประมาณ 44 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยเขื่อนขนาดใหญ่จำนวน 3 แห่งปัจจุบันมีปริมาณน้ำรวมกัน 1,029 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 22 ของความจุรวม มีน้ำไหลเข้าสะสมรวม 32.4 ล้านลูกบาศก์เมตร สำหรับปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง 69 แห่งในพื้นที่ 5 จังหวัด ความจุวันนี้ 110 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 25 ของความจุรวม มีน้ำไหลเข้าสะสมรวม 11.45 ล้านลูกบาศก์เมตร ฝนที่ตกลงมาในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางทั้ง 5 จังหวัด ยังไม่มีรายงานพื้นที่ถูกน้ำท่วมขังได้รับความเสียหาย มีเพียงแค่พื้นที่ที่มีน้ำขังรอการระบาย เช่นเมื่อวานนี้มีฝนตกหนักในเขตเทศบาลนคร Khonkaen เกิดน้ำขังรอการระบายในพื้นที่ลุ่มต่ำ สำนักงานชลประทานที่ 6 เร่งสูบน้ำระบายออกจากพื้นที่ลุ่มต่ำที่ถูกน้ำท่วมขัง จนสถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติภายใน 2 ชั่วโมง ทั้งนี้สำนักงานชลประทานที่ 6 ได้นำเครื่องสูบน้ำเข้าไปติดตั้งในพื้นที่เทศบาลนคร Khonkaen ซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงแล้วจำนวน 11 เครื่อง พร้อมเดินเครื่องสูบน้ำทันทีที่เกิดน้ำท่วมขัง